สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับ Bkklovehoro Channel วันนี้เรามีบทความดีๆ มานำเสนออีกเช่นเคยนะครับ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเงินเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตของคนเราทุกคน เพราะเงินเป็นสื่อกลางบันดาลความสุข เป็นช่องทางในการเข้าถึงบริการต่างๆ และความสะดวกสบายในการใช้ชีวิต เงินจึงเป็นสิ่งที่ทุกคนถวิลหา และไม่ต้องการที่จะสูญเสียไปโดยเปล่าประโยชน์ วันนี้ Bkklovehoro ได้เตรียมแคปชั่นเงินเงินทองทอง มาให้ทุกท่านได้เลือกนำไปใช้ ไม่ว่าจะนำไปตั้ง status Facebook Twitter หรือว่า TikTok ก็สุดแล้วแต่ใจปรารถนา ส่วนจะมีคำคมที่เกี่ยวกับเงินเงินทองทองอะไรกันบ้าง มาดูกันพร้อมกันเลยครับ Money Talks ให้เงินพูดแทน Money makes the world go round เงินขับเคลื่อนโลก Invest in yourself ลงทุนในตัวเอง Financial freedom awaits อิสรภาพทางการเงินรออยู่ Saving today, prospering tomorrow ออมเงินวันนี้ มั่งคั่งวันหน้า Money can't buy happiness, but it can buy a lot of things. เงินซื้อความสุขไม่ได้ แต่มันก็ซื้อได้หลายอย่างอยู่นะ Make money, not excuse. หาเงินไม่ใช่หาข้อแก้ตัว Money is a tool. Use it wisely. เงินคือเครื่องมือ ใช้มันให้ดี Dream big, earn big. ฝันให้ไกล หาเงินให้มาก Money is the ultimate motivator. เงินคือแรงจูงใจอันยิ่งใหญ่ Wealth starts in the mind. ความมั่งคั่งเริ่มที่วิธีคิด Financial stability breeds peace of mind. ความมั่นคงทางการเงินนำมาซึ่งความสงบ Money is the reward for hard work. เงินคือรางวัลของการทำงานหนัก Saving is the new spending. การลงทุนคือการออมเงินแบบหนึ่ง Money is the fuel for your dreams. เงินคือเชื้อเพลิงของความฝัน Invest in experiences, not just things. ลงทุนในประสบการณ์ Build wealth, leave a legacy. สร้างความร่ำรวยทิ้งมรดกไว้ให้คนข้างหลัง Money is a means, not an end. เงินคือวิธีการไม่ใช่ปลายทาง Master your money, master your life. ควบคุมเงิน ควบคุมชีวิต Money can be a blessing or a curse. เงินเป็นได้ทั้งคำอวยพรและคำสาป Saving for a rainy day. เก็บเงินไว้สำหรับวันที่เดือดร้อน Money can't buy time, but it can buy experiences. เงินซื้อเวลาไม่ได้ แต่ซื้อประสบการณ์ชีวิตได้ The pursuit of financial independence จงตามหาอิสรภาพทางการเงิน Investing in your future ลงทุนกับอนาคต A wealth of opportunities เงินคือประตูสู่โอกาส คั่นรายการกันนิดนึงนะครับสำหรับใครที่ต้องการติดตามข่าวสารเกี่ยวกับการเงินแคปชั่นหรือว่าข้อมูลเกี่ยวกับการรีวิวต่างๆ ก็สามารถกด Subscribe Bkklovehoro Channel ไว้ได้เลยนะครับ มาต่อกันเลยก็คือ Inflation eats away at your savings เงินเฟ้อทำลายมูลค่าของเงินออม The value of hard-earned dollar เงินแต่ละบาทได้มาอย่างยากลำบาก Money doesn't define your worth เงินไม่ได้เป็นสิ่งเดียวที่วัดความร่ำรวย Budgeting for success วางแผนใช้เงินสำหรับความสำเร็จ Finding balance between work and wealth หาจุดสมดุลระหว่างงานกับความมั่งคั่ง Financial literacy is key ความรู้ทางการเงินคือกุญแจสำคัญ The power of compound interest พลังแห่งดอกเบี้ยทบต้น Money can fuel your passions เงินสามารถสร้างความหลงใหลได้ Making money work for you ปล่อยให้เงินทำงานแทนเรา Money can open doors, but it can't guarantee happiness เงินอาจจะเป็นช่องทางไปสู่สิ่งต่างๆได้ แต่มันก็ไม่ได้การันตีความสุข The art of negotiating for more การหาเงินคือศิลปะของการเจรจาเพื่อให้ได้เงินเพิ่ม Money is a reflection of your choices เงินคือภาพสะท้อนทางเลือกในชีวิตของคุณ นอกจากนี้ก็ยังมีแคปชั่นเงินเงินทองทองที่ขำๆฮาๆมาฝากกันเช่นกันนะครับ คือ Money can't buy happiness, but it can buy a yacht to sail right next to it. เงินอาจจะซื้อความสุขไม่ได้ แต่มันก็ซื้อเรือไปแล่นใกล้ๆความสุขได้นะ My wallet is like an onion. Whenever I open it, it makes me cry. กระเป๋าตังค์ก็เหมือนกับหัวหอม เวลาเราปอกเปลือกปอกมันออกเนี่ย มันก็ทำให้น้ำตาไหลทุกทีเลย My bank account and my weight have one thing in common. They both keep increasing. เงินในบัญชีกับน้ำหนักผมก็คล้ายๆกันเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ I have a love-hate relationship with money. I love to have it and I hate to stay with me. มีความสัมพันธ์แบบรักๆเกลียดๆกับเงินในกระเป๋าตังค์ ผมรักที่จะมีมัน แต่มันก็เกลียดที่จะอยู่กับผม My bank account is like a book. It has a lot of pages, but most of them are blank. บัญชีธนาคารก็เหมือนกับหนังสือ มันมีอยู่หลายหน้า แต่ส่วนใหญ่ก็ว่างเปล่า I keep trying to save money, but it keeps finding new and creative ways to escape. ผมเนี่ยพยายามที่จะเก็บตังค์แล้วนะ แต่มันก็หาวิธีหนีไปทุกทีเลยอะ่ะ My savings account and my willpower have something in common. They are both non-existent. เงินออมกับความกระตือรือร้นในชีวิตของผมเนี่ยก็เหมือนกันก็คือมันไม่มีจริงนะครับ I try to make $1 million, but my printer only prints in black and white. พยายามจะทำเงินหลายพันล้านเลยอ่ะแต่เสียดายที่ปรินเตอร์มันพิมพ์ได้แค่สีขาวดำเท่านั้น get ไหมครับ I decided to embrace my financial situation. Literally, I hug my piggy bank. ผมพยายามโอบอุ้มสถานะทางการเงินเนี่ย แต่ก็ทำได้เพียงแค่อุ้มกระปุกออมสินเดินไปเดินมาเท่านั้น เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับแคปชั่นเงินเงินทองทองที่นำมาฝากกันวันนี้สำหรับใครที่สนใจติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการรีวิวสินเชื่อ การสมัครงานออนไลน์รวมไปถึงบทความดีๆนะครับ จากเว็บไซต์ bkklovehoro.com ก็สามารถกด subscribe Bkklovehoro Channel ไว้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมานะครับ จนกว่าเราจะพบกันอีกสวัสดีครับผม